ข้อดีของซื้อรถสีไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเนี่ยเวลาเดินกลับออกมาเวลาหารถ ทำให้หาง่ายครับ บางทีสีใกล้ๆกันจอดข้างกันรุ่นเหมือนกันโอ้หารถตัวเองลำบากบางทีต้องมองแล้วมองอีกกลัวขึ้นรถผิดฮะเพราะว่าเคยนะครับ วันนี้จอดอยู่ในปั๊ม ในรัฐยูทาห์ครับ ผมให้ดูวิวบรรยากาศที่จอดทุกคนอยู่ในระหว่างแบบ หุบเขาเลยนะครับ สีเหมือนชาไทยนี่ทั้งสีทั้งรุ่นรถครับ หายากอยู่นะไม่ค่อยพบเห็นได้น้อยมากครับ ในปั๊มนี้ผมเห็นผมอยู่คันเดียวนะ แล้วก็ลากหางแบบผมน่าจะมีอยู่คันเดียวเลยเท่าที่เดินในปั๊มเมื่อกี้นะ หาง่ายแล้วเดินกลับมาจากปั๊มบางทีหาเว้ย รถกูอยู่ไหนวะ ผมเมื่อก่อนผมขับรุ่นสีอื่นสีดำเคยไปจอดข้างกันสีดำครับแล้วเป็นรุ่น Freightliner แบบเนี้ยเหมือนสีขาวอันเนี้ย จอดอยู่คู่กัน เดินไปไปเปิดประตูรถเขาเฉยเลยทุกคน บรรยากาศเย็นนี้ฮะ พาไปดูเขา ฝั่งนู้น นี่ อันนี้ขนอะไรเหมือนแบบชิ้นส่วนเครื่องบินเลยอะ เหมือนส่วน ปีกเครื่องบินนะครับ นี่ก็รถกระบะ กระบะหกล้อ ดูวิวบรรยากาศฝั่งนี้ทุกคน หางนี่เรียกว่าหาง step deck นะครับทำไมมันต่ำจัง เครื่องบินแน่เลย ส่วนตัวส่วนปีกมั้ง ส่วนหาง พรุ่งนี้มีนัดส่งของเจ็ดโมงเช้าครับ คืนนี้หาอาบน้ำพักผ่อน เวลาสองทุ่มสามสิบเก้านาที